ครับด้วยครับด้วยครับด้วย
พี่ครับ
ครั บ วันนี้มาทำอะไรครับ
นำรถครับ
อ่าเล่นรถเหรอครับ
วันนี้ครับ
โอ้โห รถ รถทำไมอะรถไม่มีล้อเหรอครับ
นั่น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 
โอ้เสียงอะไรเหรอครับ
เจ้าเฉยครับ
เสียงรถเหรอครับ อืม อ๋อเด็กตีกลองเหรอครับ อ่าเด็กทำอะไรครับอ่าเด็กมาหาแม่ครับ เด็กขยับมาใกล้ๆกล้องหน่อย มัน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 นะทำเสียงรถหน่อยสิ โอ้เสียงรถดังแบบนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
วันนี้ก็ใส่ซูเปอร์แมนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับ
ชอบชอบซูเปอร์แมนเหรอครับ
ครับ
โอ้โห เป็นไอ้แมงมุมเหรอครับ
ครับ
ใช่ไหม
ได้สิ
ใช่อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
ตอนนี้เจอยียับปาปา ออนเนเก โตปาปา อาลีไล โนปาปา อาเลเนมา ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห เก่งมาก ขออีกหนึ่งรอบได้ไหม
ได้สิ
อ่าร้องให้ฟังหน่อย
A P A A B G R L L B L O B B A M ฮ่าฮ่าฮ่า
เก่งมาก เยี่ยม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  ครับเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายกันลูก